นี่คือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ1,000คำเกี่ยวกับรถถังซาเบ e สำหรับช่องออตโตบิวโดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่ายินดีต้อนรับตามที่คุณขอขีดขีดขีดยินดีต้อนรับสู่ออตโตบิววันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรถถังที่มีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร รถถังที่ถูกออกแบบมาเพื่อเติมเต็มช่องว่างของกองทัพอังกฤษในยุคหลังสงครามเย็นรถถังเบารุ่นหนึ่งที่ถูกประยุกต์ใช้งานเพื่อความคล่องตัวและการรบระยะไกล้มันคือซาเบรรถถังลาดประเวนที่เป็นผลผลิตจากการรวมกันของสองยานเกราะชื่อดัง FV101 Scorpion และ FV721 เจ็อกจนกลายเป็นซาเบรที่เราจะพูดถึงในวันนี้ซาเบรไม่ใช่รถถังใหม่ที่ถูกสร้างขึ้นจากศูนย์ แต่มันคือการดัดแปลงรถถังเก่าให้สามารถใช้งานได้ในรูปแบบใหม่ด้วยการนำตัวถังของ f v 1 0 1 Scorpion มารวมเข้ากับป้อมปืนของ f v 7 2 1 f o อซึ่งป้อมปืนของฟ o x นั้นใช้ปืนขนาด30ม mm, ิ arden ซึ่งถือว่าเป็นอาวุธที่มีประสิทธิภาพมากในภารกิจต่อต้านยันเกราะเบาและภารกิจลาดตระเวนในการออกแบบซ a บเรนั้นทีมงานได้วางเป้าหมายให้รถถังคันนี้มีน้ำหนักเบา คล่องตัวและสามารถเคลื่อนที่ได้เร็วในภูมิประเทศที่ยากลำบากตัวถังที่มาจากสกอร์เปียนทำจากอลูมิเนียมอัลลอยซึ่งมีน้ำหนักเบาแต่ยังคงแข็งแรงเพียงพอสำหรับภารกิจที่ต้องการความเร็วและความว่องไวซาบรมีน้ำหนักราว8ตันเท่านั้นซึ่งน้อยกว่ารถถังหลักทั่วไปหลายเท่าตัวด้วยน้ำหนักนี้เองทำให้มันสามารถบันทุกทางอากาศได้อย่างง่ายดาย และเคลื่อนที่ผ่านภูมิประเทศต่างๆเช่นป่าเขาเนินหินหรือพื้นที่น้ำขังได้อย่างคล่องแคล่วเครื่องยนต์ของซาเบเป็นเครื่องยนต์ดีเซลแบบจาก,กัวเจ60ที่มีกำลังประมาณ190แรงมาร้าทำให้สามารถทำความเร็วได้ถึง80กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ50กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ธุรกันดารน,นั่นหมายความว่ามันสามารถเข้าตีและถอนตัวได้รวดเร็วเหมาะกับภารกิจลาดตะเวนอย่างยิ่ง ในด้านอาวุธหลักาเบเรใช้ปืนใหญ่ขนาด30มิมแบบ RARDEN ที่สามารถยิงได้ทั้งกระสุนเจาะกราะและกระสุนระเบิดทำให้มันสามารถรับมือกับยานเกราะเบารถบรรทุกหรือแม้แต่เครื่องบินโจมตีต่ำบางประเภทได้นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมแกันขนาด7.62ม mm. ิลลมตรสำหรับการต่อต้านกำลังคนและเป้าหมายเบาอื่นๆอ,อ,อีกด้วย จุดเด่นอีกอย่างของซาเบ่คือขนาดที่เล็กและเสียงเครื่องยนต์ที่เงียบกว่าทำให้มันสามารถลอบเข้าใกล้ศัตรูได้โดยไม่ถูกตรวจจับง่ายๆในภารกิจที่ต้องการความลับและความรวดเร็วซาเร่ถือว่าทำได้ดีมาก แม้จะมีข้อดีหลายอย่างแต่ซเบเรกก็ไม่ได้ไร้ข้อจํากัดหนึ่งในข้อจํากัดสําคัญคือเรื่องของกรอบป้องกันกรอบของมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อต้านกระสุนขนาดใหญ่หรือจรวดต่อต้านรถถังโดยสามารถป้องกันได้เพียงกระสุนขนาดเล็กและสะเก็ดกระเบิดเท่านั้นนั่นหมายความว่าหากถูกพขเหเนงจากรถถังหลักหรืออาวุธหนักมันมีโอกาสเสียหายอย่างรุนแรง แต่ในแง่ยุทธวิธีซาเบรไม่ได้ถูกออกแบบมาให้เข้าโจมตีแนวหน้าแต่มันเป็นเหมือนตาและหูของกองทัพทำหน้าที่ค้นหาเป้าหมายตรวจสอบเส้นทางและรายงานข้อมูลให้กับหน่วยหลักโดยคุณสมบัติเหล่านี้ซาเบรเป็นส่วนสำคัญในโครงสร้างของกองกำลังลาดตระเวนของกองทัพอังกฤษในช่วงปลายยุค9 0จนถึงต้นยุคสองพในช่วงเวลาหนึ่งซาเบรถูกใช้งานจริงในการฝึกซ้อมและปฏิบัติภารกิจจริงในหลายพื้นที่ทั่วโลก โดยเฉพาะในภูมิภาคยุโรปตระวันออกและตะวันออกกลางก่อนที่ในปี2004กองทัพอังกฤษจะตัดสินใจถอนซาเว่ออกจากประจำการเพื่อหลีกทางให้กับรถถังลาดระเวนรุ่นใหม่ๆที่มีเทคโนโลยีทันสมัยมากกว่า แม้จะไม่ได้รับการกล่าวถึงมากเท่ารถถังหลักรุ่นใหญ่ๆอย่างชอนเลนเจอร์หรือ l e โอพา d แต่ s a เบรก็เป็นหนึ่งในรถถังที่มีความสำคัญอย่างเงียบๆในระบบการรบของอังกฤษมันถูกออกแบบมาเพื่อเติมเต็มภารกิจเฉพาะทางซึ่งรถถังหนักไม่สามารถทำได้อย่างมีประสิทธิภาพแอลมันก็ทำได้ดีมากในหน้าที่ของตัวเองซาเบรยังเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมรถถังและพิพิธภัณฑ์ทางทหารหลายแห่งทั่วโลก ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างขององค์การผสมผสานเทคโนโลยีเก่ากับการใช้งานใหม่ได้อย่างลงตัวบางคันยังคงสามารถเคลื่อนที่ได้และบางคันก็ได้รับการปรับแต่งเพื่อใช้งานในกิจกรรมต่างๆเช่นง,งานแสดงทางทหารหรือภาพยนตร์หากคุณกำลังมองหารถถังที่ไม่ใช่แค่การยิงหนักหรือกรอบหนา แต่เป็นรถถังที่คล่องตัวรวดเร็วและถูกสร้างขึ้นมาอย่างชันฉลาดซาเบเรคือตัวเลือกที่น่าสนใจมากทั้งในแง่ของประวัติศาสตร์และวิศวกรรมในอนาคตซาเบเรอาจจะไม่กลับมาในรูปแบบเดิมอีกแต่แนวคิดของมันยังคงอยู่ในยานเกราะาร,รุ่นใหม่ใหม่ที่กำลังถูกพัฒนาไม่ว่าจะเป็นในอังกฤษหรือประเทศอื่นๆทั่วโลกซาเบเรได้ทิ้งร่องรอยทางประวัติศาสตร,ร์ไว้ในหน้าประวัติของกองทัพอังกฤษอย่างมั่นคง ขอบคุณที่รับชมคลิปจากช่องออโต้ริวหากคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดเรื่องราวของรถถังและยันกรอะจากทั่วโลกเราจะกลับมาพร้อมเรื่องราวใหม่ๆที่น่าสนใจอีกมากมายแล้วพบกันในคลิปหน้าขีดขีดขีด,ขดหากคุณต้องการเวอร์ชั่นอื่นเช่น500คำหรือแบบมีหัวข้อแค่บอกมาได้เลยครับ